แยกขยะฉบับเทพ
แล้วให้เวลาก่อนทำคลิปนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ให้ทุกคนไปแบบเก็บขยะที่แบบสามารถรีไซเคิลได้มาให้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้แล้วเดี๋ยวเราจะให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาช่วยเราแยกขยะแล้วชั่งดูว่าเออขยะที่เราเก็บมามันมีมูลค่าเป็นกี่บาท
และไปใช้ทำอะไรได้บ้าง
อืม
แล้วเราเราจำเป็นต้องบีบไหมครับ
เอ่อถ้าบีบก็ดีครับ
อ๋อ
เพราะเราจะได้ขนได้เยอะขึ้นประหยัดพื้นที่ครับ
อ๋อโอเคแค่นั้นเราจำเป็นต้องทำความสะอาดก่อนไหมครับ
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็น
โอเค
อ๋อไม่จำเป็นเลยเหรอฮะ
ครับ
อันนี้พี่เติ๊ดขโมยของผมเอง นี่คือการแยกขยะฉบับเทพ
อ๋อ
นี่
รายการนี้ใครดูอยู่ตรงนี้ดูยาวๆนะครับสาระความรู้เต็มไปด้วยความบันเทิง
ครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสามคนนี้ใครจะเป็นนักแยกขยะที่เทพที่สุดนะครับ
ก็คือเราปล่อยมาแล้วแล้วให้เวลาก่อนทำคลิปนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ให้ทุกคนไปแบบเก็บขยะที่แบบสามารถรีไซเคิลได้มาให้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้แล้วเดี๋ยวเราจะให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาช่วยเราแยกขยะแล้วชั่งดูว่าเออขยะที่เราเก็บมามันมีมูลค่าเป็นกี่บาท
และไปใช้ทำอะไรได้บ้าง
อืม
อ่าแต่ว่าเรื่องราคานี่ไม่ได้สำคัญใดๆ
ครับ
ถูกต้อง
เรื่องราคาขอแค่แบบเฮ้ยให้มันเป็นคะแนน
ทุกคนรู้ไหมว่าการกำจัดขยะบ้านเราในวันนี้ส่วนใหญ่เป็นฝังกบความรู้รู้ป่ะ
ฝังกบ
รู้ฝังกลบก็คือจะมี
อ๋อฝังกลบไม่พูดควบกล้ำไงฝังกบผมก็นึกว่าเอาเอากบอบอบไปฝังอ่ะ
อ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
ไม่แล้วมันเกี่ยวกับขยะยังไงล่ะฟังพี่
อ่ะ โอเค แป๊บหนึ่งอ่ะฝังกบ
ไม่ใช่ฝังกลบ
ไม่ใช่ ฝังกบส่วนใหญ่นะครับซึ่งจริงๆมันเกิดปัญหาก่อให้เกิดมลพิษทางดินและน้ำใต้ดิน
อ่า
อ๋อพวกน้ำบาดาลต่างๆเนาะก็มีโอกาส
ใช่ใช่เกิดก๊าซเรือนกระจก หรือเรือนกระจอก
จกจกหรือกระจอก
ปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมา
ครับ
อ่า
อ๋อพี่เป็นอ่านสคริปต์ที่พี่ตกใจทำไมรู้เยอะจัง
เออผมก็สงสัยเหมือนกัน
พี่ตกใจว่าเฮ้ย
กูอ่านแบบธรรมชาติให้มึงดูไงว่ากูก็ทำได้อ่ะ
เฮ้ยทำได้นะ
ใช่แล้วก็คือเป็นธรรมชาติจริงๆนะการพูดผิดพูดถูกเรียนกระจกเรียนกระจอกแกดูเป็นธรรมชาติจนไม่คิดว่าอ่านสคริปต์อะ
ทำได้
เออจริงๆซึ่งตอนนี้นะครับทางทาโร่เขามีแคมเปญทาโร่รักโลกโชคเด้งครับแคมเปญที่จะช่วยสร้างให้โลกของเราอ่ะสะอาดขึ้นสวยขึ้นด้วยการกำจัดขยะอย่างถูกวิธีครับพร้อมแจกของรางวัลใหญ่ทุกเดือนรวมมูลค่ากว่าสิบหกล้านบาทครับ
โหเยอะมากเลยนะครับเนี่ยกติกาการร่วมกิจกรรมนะครับก็เพียงแค่เก็บรวบรวมซองทาโร่รสชาติใดขนาดใดก็ได้ไม่ต้องใส่กล่องหรือว่าซองนะครับนำส่งที่ไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศเฉพาะสาขา stand alone เท่านั้นนะครับการจ่าหน้านะครับต้องจ่าหน้าแค่ซองแรกของสิทธิ์เท่านั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมครับเก็บ tracking slip ถ่ายรูปไว้เพื่อเป็นหลักฐานตอนรับรางวัลด้วยนะครับ
ซึ่งซองทาโร่ที่ส่งไปเป็นสลากชิงโชคนะครับจะถูกแปลงสภาพเป็นเชื้อเพลิงขยะเพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าหรือใช้ทดแทนถ่านหินผลิตปูนซีเมนต์ได้ครับและยังช่วยลดปัญหาขยะล้นจากการฝังกลบเพื่อให้เป็นประโยชน์กับสังคมต่อไปครับ
โอ้ยดีมากเลย
เนี่ยความจริงง่ายมากเลยนะก็แค่แปะ
ใช่ครับ ใช่
แปะโป๊ะส่งปั๊บ
ได้เหรอ
คืออันเนี้ยเราแค่
ใช่แปะที่ซองเลย
จ่าหน้าซองปั๊บแล้วไปยื่นที่ไปรษณีย์แล้วส่งได้เลยพี่เราไม่ต้องติดสแตมป์ไม่ต้องใส่ซองใส่กล่องนะเนี่ย
ใช่ซึ่ง
แล้วแล้วปลา
กินก่อนกินให้หมดก่อน
ก็กินก่อนสิ จะส่งไปทั้งปลาเลยเหรอทาโร่นี่ผมบอกว่าผมผมกินเป็น
กินให้หมดสิ
ผมกินแต่เด็ก
ประจำสีฟ้า
คุณกินก่อนอีก
ผมกินสีฟ้า
ครับแต่สีแดงเนี่ยเป็นรสซุปเปอร์แซ่บเหมาะกับคนแซ่บๆ
ไปดูกติกากันเถอะครับ
ไหนอะ
ไปดูกติกากันเถอะครับ
ไหนอะ
ภารกิจในครั้งนี้พี่ๆทั้งสามคนต้องไปเก็บขยะหรือสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วที่สามารถรีไซเคิลได้ซึ่งผลรวมของใครถูกประเมินราคามาแล้วมีมูลค่าสูงที่สุดจะเป็นผู้ชนะ
นี้เราขอเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติดีกว่า
อืม
เชิญผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
ผู้เชี่ยวชาญยังไงฮะ
ขอเชิญคุณกี้ผู้เชี่ยวชาญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณกี้เชิญนั่งที่เก้าอี้เลยครับคุณคุณกี้นี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านการ
สวัสดีครับ ใช่
รีไซเคิล
กัด
รีไซเคิลต่างๆคุณกี้แนะนำตัวพอเป็นพิธีให้พวกเราฟังหน่อยครับ
อ่า
ผมชื่อกี้นะครับมาจากสตาร์ทอัพที่ชื่อว่า Wake Up Waste นะครับเป็นสตาร์ทอัพที่สอนนะครับให้ความรู้เรื่องของการคัดแยกขยะที่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับรวมถึงเข้าไปรับซื้อให้ถึงที่ด้วยครับ
นี่แหละคือคนที่เหมาะสมในการที่จะไปเป็นผู้เชี่ยวชาญในการตัดสินพวกเราวันนี้
ใครเริ่มก่อนดีครับ
เป็นอันนี้
ยังไงคะ
เสียดายเหมือนกันนะ นี่รีทัศน์หน้าโคตรเนียนเลย อันนี้คือกระดาษที่ออฟฟิศเราไม่ใช้แล้วอันนี้แหละเอาไปชั่งโล
โอเค
หนักขนาดนั้นเนี่ย โอเคเทให้ดูเลยดีกว่า
เออ
หุย
โอ้โห
โอ
กระดาษกระดาษเก็บ้ไว้ใช้ก่อนได้ไหมครับ
กระดาษใช้กี่หน้าครับเนี่ยที่เอามา
ใช้หน้าเดียวครับใช้หน้าเดียว
โอ้
อันนี้ก็ขายได้ เอ
เอ
อหมดเลยหมดเลย
อ
ของไม่ค่อยหลากหลายเลยส่วนใหญ่เป็นของที่ยังใช้ได้อยู่
ตัวนี้นะครับก็ขายได้นะครับเขาเรียกว่าพวกฟิล์มยืดนะครับ
ฟิล์มยืด
ก็นี่นี่ขายได้เลยนะครับ
พี่ถึงเอาวางไว้ครับคุณกี้
อ่า ฟิล์มยืดพวกนี้นะครับถ้ามียิ่งแยกสีได้หรือว่ายิ่งยืดได้เยอะเนี่ยคุณภาพก็จะดีขึ้น
อ๋อ
ครับผม
การรีไซเคิลก็จะมีประโยชน์มากขึ้น
พี่พี่เหว่งรบรบกวนมาฟังด้วยฮะพี่เหว่งฮะ
พี่เหว่งทำอะไรอ่ะ
อันนี้ไงคุณกี้ที่พี่เอามาจากรถพี่
อ่า
คุณกี้ให้แบบว่าอย่างเงี้ย
อบเอ้ยให้ยาจะมายุ่งกับขยะกูเอ้ย
ผมผมไม่ผมถามผมถามคุณกี้ลักษณะแบบเนี้ยครับเหมือนว่าแบบใช้แล้วแล้วก็โยนเข้าไปรีไซเคิลเลยฮะมันมันไม่ต้องล้างก่อนเหรอครับ
ฮะ ฮะ จริงๆควรล้างก่อนแล้วก็ควรแยกเพราะว่าถ้าเป็นพวกเครื่องสำอางนะครับเราไม่แน่ใจเนี่ยก็จัดอยู่ในเป็นพวกขยะอันตรายเป็นพวกขยะอันตรายนะครับอ่า
อ้าวผิด
อันตรายเลย
อันนี้อันนี้ไม่ได้นะเนี่ย
ถ้าไม่แน่ใจถ้าไม่แน่ใจนะครับ
สมมุติเรารู้สึกว่ามันรีไซเคิลได้แล้วเราทิ้งไปเลยโดยไม่ล้างอ่ะแล้วปรากฏว่ามันเป็นขยะอันตรายเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะถูกไปทำอะไรบ้างครับ
มันอาจจะมีปัญหาต่อเรียกว่าอะไรระบบการรีไซเคิลของเราเรื่องน้ำเสียเรื่องอะไรต่างๆนะครับ
โอ้ยแปลว่าเขาจะไม่เอาไปรีไซเคิลป่ะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นพวกเครื่องสำอางเนี่ย
นายเดนอันไหนคือเครื่องสำอาง
อันนี้ใช้ไม่ได้โทษ
อันไหนเครื่องสำอางเอามานี่
อันนี้พี่
มันคืออะไรอ่านก่อน
เจลแอลกอฮอล์ฮะ
อยู่ในหมวดหมู่ยา
อันไหนนะ
เป็นเป็นแอลกอฮอล์ครับ
คือถ้าเราสงสัยว่าเป็นเครื่องสำอางเนี่ยอันนี้ควรเอาออกนะครับ
นี่ไม่ใช่นะแอลกอฮอล์แล้วเป็นไง
จัดอยู่ในขยะอันตรายแต่ถ้าเป็นแอลกอฮอล์ได้ครับ
แอลกอฮอล์
เฮ้ยไงอะ
พวกนี้ขายได้นะครับอันนี้ขายได้อันนี้ก็ขายพลาสติกประเภทหนึ่ง
สมมติมีสองแบบคือแบบเนี้ยทั้งขวดเนี้ยเอามาชั่งโลเลยกับแยกถ้าพูดถึงราคามันจะต่างกันยังไงไหม
มันต่างกันครับเพราะว่าในในนี้ก็จะมีพลาสติกอย่างน้อยสองชนิดขึ้นไปถ้าแยกได้ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกคนละประเภทกับตัวนี้
ไหนแยกไงนะครับ
แยกอย่างนี้นะแค่นี้
ก็คือแยกออกมาให้มัน
ก็แยกออกมา
พวกนี้เขาเรียกว่าพลาสติก พี อี ที นะครับหรือเพชรที่เราคุ้นเคยกันพวกนี้ก็เป็นพลาสติกประเภทอื่นๆจริงๆถ้าแยกถูกต้องแยกอย่างนี้เลยสามชิ้นอย่างนี้เลยครับ
อืมขวดเพชร
คนละถังเลยอะครับ
คนละถังเลยคนละประเภทเลยตัวนี้เขาเรียกว่าเพชรสีนะครับตัวนี้ก็จะมีราคาค่อนข้างถูกที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามีการฉีดสีเข้าไปในเนื้อของพลาสติกตัวนี้น่าจะเป็นตัว
อ๋อ
เอช ดี พี อี นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะเอากลับมารีไซเคิลได้ถ้ามันสี
ครับ
อ๋อ
เดียวกันก็ยิ่งที่จะได้ได้คุณภาพที่ดีขึ้น
อ๋อ
นะครับ ตัวนี้เนี่ยอันนี้พวกนี้ชั่งให้นะฮะอันนี้โลละสี่บาทครับ
โอเคโอเค โลละสี่บาท
ศูนย์จุดหนึ่งสาม
สิบสามบาท
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้ได้เท่าไหร่นะครับอันนี้
อันนี้เราให้เป็นพลาสติกที่เป็นรวมนะฮะเนื่องจากว่ามีจำนวนน้อย
ห้าสิบสองตังค์
คุณกี้ครับนี่มันมันควรจะส่งรีไซเคิลหรือว่าเราควรจะใช้ก่อนแล้วค่อยส่งครับ
ถ้า reuse ได้ก็ดีกว่าแหละฮะเอ่อ
reuse ก่อนดีกว่าแน่นอน
ก็ดีกว่าครับ
อ่างั้นเอาออกครับ
คือจริงๆขยะทุกอย่างถ้าอะไรใช้ซ้ำได้ก็ควรใช้ซ้ำให้มันถึงที่สุดก่อน
แน่นอนแน่นอน
เอาออกนะอันนี้ถือว่าออกได้ไหมครับ
เดี๋ยวจริงๆไม่ใช่พี่จะไปขายพี่จะเอามาขายพี่จะเอาออกทำไมบ้านกูมีเยอะแล้วรียูเนี่ยนี่เขียน
อันนี้อันนี้ขายได้ขายได้
ใช่
กันจนดำแบบนี้แล้วนะครับเนี่ย
ครับ
โอ้ฟูมีฟูมี
สิบหกสิงหาเจอกันที่ฟูวีเฟสนะครับ
ไม่มีแล้ว
ซึ่งกระดาษแบบที่ปริ้นสีจนเต็มขนาดนี้กับกระดาษขาวๆที่มีหมึกน้อยๆก็จะราคาเหมือนกันหรือต่างกันยังไงไหมครับ
แตกต่างกันครับแบบนี้ก็จะได้ราคาที่ดีกว่า
ครับ
อ่าแบบนี้ก็จะได้โอ้ยแบบนี้
แล้วแบบนี้นะครับแบบแบบ
จริงๆ
ราคาเป็นไงฮะ
จริงๆราคาสู้แบบนี้ไม่ได้ครับ
ว้าย ก็ไม่ได้อยู่ดี
ครับ
เป็นไงครับ
ไม่เกี่ยวหน้าพวกเรา
ถ้าเป็นกระดาษถ้างั้นแปลว่าตรงนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเราต้องแยกก่อนไหมครับว่าเป็นปริ้นสีหรือปริ้นขาวดำ
ต้องแยกก่อนครับ
อ๋อโอเค
เพราะถ้าไม่แยกผู้รับซื้อก็จะรับซื้อเป็นสีทันที
ซึ่งก็จะได้ราคาน้อยกว่า
ถูกต้องครับ
อืมโอเค
เขาเอาไปทำให้เกิดประโยชน์ยังไงได้ต่อครับ
ปกติก็จะเอาไปทำรีไซเคิลเป็นตัวเป็นตัวมันเองนะครับเป็นตัวกระดาษ
อ๋อก็กลับมาเป็นกระดาษอีกทีนึง
ใช่ครับใช่ครับ
กระดาษซองจดหมายที่มีส่วนที่เป็นพลาสติก
ต้องแกะพลาสติกออกครับอ่าแยกให้ถูกเลยนะฮะ
อันนี้ผมช่วยแกะให้
ดีมากทอม
กระดาษสีก็จะอยู่กิโลละสองบาทครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลครับ
โอ้ยซึ่งตรงนี้เนี่ยสองโลครึ่งก็ได้ไปห้า
ห้าบาท
ห้าบาท
บาท
อ๋อห้าบาทโอเคโอเคโอเค
อุ้ยห้าบาทเลยนะ
ห้าบาทนะห้าบาทโอเค
ห้าบาทห้าบาท
อันนี้ตอนซื้อมาเนี่ยสองร้อยกว่าบาท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงว่าเขาขยายเสียงคุณกี้หัวเราะได้ป่ะ อ่ะต่อเลยครับต่อเลยครับ
ต่อครับกระดาษลังครับ
อย่างพอพอเป็นกระดาษลังครับซึ่งอย่างพวกแปะจาหน้าพวกสกอตเทปต่างๆแกะออกกับไม่แกะออกเนี่ยเวลาเราเอาไปรีไซเคิลมันจะส่งผลต่างกันยังไงบ้างครับ
จริงๆก็เป็นการช่วยในฝั่งของผู้รีไซเคิลนะครับให้มีขั้นตอนลดขั้นตอนในการทำงานให้ให้สั้นลง
อ๋อช่วยให้เขาสะดวกมากขึ้น
สะดวกมากขึ้น
ศูนย์จุดสี่เจ็ด ครับ
ศูนย์จุดสี่เจ็ด
อ่าแล้วก็ยังมีอันนี้ฟิล์มยืด
ตัวถุงที่สามารถเอามือยืดได้นะครับอ่าก็คือสามารถที่จะขายได้ครับ โอ้โห
ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ครับแบบนี้ขายยังไงฮะ
ครับอันนี้กิโลละสองบาทนะครับ
ย้ำคุณผู้ชมอีกทีว่าไอ้เรื่องราคาเราใช้มาเป็นเกณฑ์วัดคะแนนเฉยๆ
เฉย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 
สุดท้ายแล้วการแยกขยะมันก็เป็นเรื่องของเพื่อโลกแล้วกัน
เพื่อโลกของเราเพื่อสิ่งแวดล้อมของเรา
เพื่อสิ่งแวดล้อม
พี่เหว่งได้ทั้งหมด เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง บาท
เจ็ดบาทเจ็ดบาทหนึ่งสตางค์
ใช่ครับ
โอเคตามผม เริ่มภารกิจแยกขยะรีไซเคิลที่บ้านนะครับ จะต้องล้างทำความสะอาดก่อน ใช่ไหมนะไม่ชัวร์เลย ดูด้านหลัง นี่รีไซเคิลได้ กระป๋องต่างๆที่อยู่ภายในออฟฟิศเก็บให้หมด
Meeting เดี๋ยวนัดกันครับ
เฮ้ย กูรู้เลยมึงทำอะไรอยู่ไอ้เติ๊ด
นี่นะครับผมคอยเก็บมาตลอด ถ้าเติ๊ดไม่เก็บให้มันก็ไม่ได้ถูกรีไซเคิลนะครับ พี่ยังไม่ได้กินเลยพี่รีไซเคิลไม่ได้ ไม่ไม่ได้พี่อย่างนี้ยังไม่ได้กินเลย จะไปทำรีไซเคิลแล้วเหรอ
โอ้โห
โอ้ โอ้ยเปียกอันนี้มันได้ไหมครับเนี่ยมันจะเอาเปียกสกปรกหมดเลย
เปียก
ไม่ไม่ไม่เสียครับไม่เป็นไรฮะ
ผมอยากรู้ว่าสมมุติว่ากระป๋องลักษณะแบบนี้ครับรีไซเคิลแล้วเนี่ยออกมาทำยังไงต่อครับ
ก็เป็นวัตถุดิบสำหรับผลิตกระป๋องใหม่ พวกอย่างตัวอลูมิเนียมลักษณะอย่างเงี้ยก็จะราคาสูงมากเขาจะเอาไปรีดเป็นแผ่น
อ๋อโอเค
อ๋อเป็นแผ่น
แล้วก็กลับมาสู่กับ
นั่นนั่นแปลว่าตรงนี้เนี่ยเอากลับมารีไซเคิลแล้วสามารถจะมาทำกระป๋องแบบนี้ได้หรืออาจจะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ
อย่างอื่น
ถูก
ที่
เลย
ต้องครับ
โอเค
ชั่งเลยไหมครับเอาเฉพาะกระป๋องก่อน แล้วเราเราจำเป็นต้องบีบไหมครับ
เอ่อถ้าบีบก็ดีครับ
อ๋อ
เพราะเราจะได้ขนได้เยอะขึ้นประหยัดพื้นที่ฮะ
อ๋อโอเคแค่นั้น
อ๋อมันเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่
เราจำเป็นต้องทำความสะอาดก่อนไหมครับ
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็น
โอเค
อ๋อไม่จำเป็นเลยเหรอฮะ
ครับ
อันนี้พี่เติ๊ดขโมยของผมเอง
หรอมีการขโมยขยะกันด้วยเหรอ
มีมีมี
ผมว่าผมกินกินอยู่ขยะผมหายไปผมจะกลับบ้านมันหายไปไหน
ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าผมไม่เอาพี่เหว่งมาเนี่ยมันก็จะไม่ถูกรีไซเคิลครับเพราะพี่เหว่งเขาวางไว้
ไม่จริงครับ
เดี๋ยวคุณดูวิดีโอผม
ผมก็ขโมยขยะมันเหมือนกันครับ
เดี๋ยวคุณดูวิดีโอผมครับ
วิดีโอมันน่ะขโมยของกูชัดๆของกูได้ขโมยมันกลับมา
ไม่ได้ขโมยพี่วางทิ้ง
มึงมึงทำกูได้ฝั่งเดียวหรือไงคุณกี้เอายังไง
ผมเอามารีไซเคิล
สังเกตดูนะครับว่าผมไม่ได้ขโมยขยะของใครเลยครับ
ตัวนี้วิธีว่าเช็คว่าเป็นอลูมิเนียมไหมเนี่ยทดลองใช้แม่เหล็กลองดูดดูก็ได้
อ่า
ถ้าที่บ้านมีนะฮะต้องดูดไม่ติดนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าดูดติดเป็นเหล็กนี่อีกราคาเลยนะฮะอลูมิเนียมราคาจะสูงมากราคาวันนี้กิโลละสามสิบเจ็ดบาทครับ
โอ้ย
แล้วดูปล่อยให้เขาขโมยไปอ่ะ
กูว่ามึงไป search Chat จี พี ที มาก่อนแน่เลย
ไม่ได้ search
กูก็ว่าทำไมมีวันหนึ่งไม่หยิบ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 
เพราะผมหยิบหยิบไปเพราะว่าพี่เหว่งเขาก็กินไอ้พวกกระป๋องกระป๋องอะไรเยอะแล้วเขาก็ทิ้งไว้ไม่สนใจโลกของเราผมก็เลยเอาเก็บมารีไซเคิลแค่นี้เองอันนี้ ศูนย์จุดหกสี่ ครับ
โลละสามสิบเจ็ดบาทนะครับอันนี้
ครับโลละสามสิบเจ็ดบาท
โหเป็นไง
ยี่สิบสามจุดหกแปด
อ่ายี่สิบสามบาทแล้วนี่ยี่สิบสามบาทนะครับมา
สามบาทแล้ว
ครับ
ต่อเลยครับอันนี้
ต่อไปเป็นขวดพลาสติกใส
ฝามันเนี่ยแยกออกต้องรวมไปถึงอันนี้ด้วยถูกไหมครับ
อันนี้มันเอาออกยากนะครับก็แนะนำสำหรับน้องๆที่ดูหรือว่าท่านผู้ชมนะครับให้เอาไว้อย่างนี้แหละเพื่อความปลอดภัย
โอเค
อ๋อโอเค
เดี๋ยว
ถ้าเราใช้คัตเตอร์อาจจะเกิดอันตรายได้
เดี๋ยวจะบาดมือ
ครับ
ใช่ครับพอดีช่วงนี้ราคาลงมานะครับอยู่ที่กิโลละแปดบาทครับ
กิโลละแปดบาทนะครับตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ครับ
หนึ่งจุดสามหก
หนึ่งจุดสามหก
ใช่ครับอ่ะมาต่อไป
ต่อไปอย่างตัวนี้ก็นับเป็นฟิล์มยืดได้ไหมครับอันนี้
ตัวนี้นะครับเป็นฟิล์มยืดครับ
ฟิล์มยืด
ยืดได้ ฮะ
ครับอันนี้อันนี้อันนี้ฟิล์มยืดนะ
ใช่ฮะอันนี้ก็ฟิล์มยืด
อันนี้เราก็ต้องเทฝาออกก่อน
เฮ้ยเอาหน้าฝาก่อนฟิล์มยืดทีหลัง
ฝาผมให้รวมกับราคาพวกนี้นะครับ
เอาฝารวมนี้ก่อน
อ่าฝารวมกับพวกนี้ได้
อ่า ฝาก็จะไปรวมกับพวกขวดแบบนี้ได้เลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ในนี้ก็จะมีพลาสติกสองประเภทนะครับรวมกันเป็น เอช ดี พี อี กับ พี พี นะครับ
ครับ
ครับ
ก็ราคาอยู่ที่ประมาณสี่บาทต่อกิโลกรัม
และน้ำหนักที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ครับ
อันนี้ถือเป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้ถือเป็น
ไม่ใช่บอกตัดต่อทาโร่นี่ไม่ใช่นะมันถือเป็นพลาสติกประเภทไหนครับ
ครับ เป็นประเภท พี พี นะครับพลาสติกหมายเลขห้า
พีพี อ่าพี พี คืออะไรครับ
ครับประเภท พี พี ก็คือตัวพลาสติกประเภทหนึ่งนะครับที่นิยมในการเอามาทำบรรจุเป็น packaging ใส่กับขนมขบเคี้ยวต่างๆวิธีการจัดการที่ง่ายที่สุดในปัจจุบันก็สามารถส่งเป็นขยะพลังงานได้นะครับ
ครับ
พวกนี้ขั้นตอนคือเขาจะเก็บรวบรวมเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการลดขนาดนะครับลดขนาดหรือสับย่อยนะครับแล้วก็มีการลดความชื้นเพราะว่าเวลาจะใช้สำหรับต้มน้ำในการเผาเพื่อผลิตเป็นพลังงานกระแสไฟฟ้าเนี่ย
ลดขนาด ครับ
ต้องให้ได้ชิ้นงานที่มีขนาดเล็กนะครับนี่ก็จะขนาดใหญ่ไปครับพวกซองพวกนี้หรือว่าเขาเรียกซองวิบวับ
อ๋อ ส่องวิบวับ
ซองวิบวับ
อ๋อซองวิวับแบบนี้
อ่าแบบนี้ครับ
อ๋อซองอะไรก็ซองวิบวับ
อย่างนี้วิบ
ใช่ฮะ
ถึงว่ามันมีพลังงานมันวิบวับ
ครับ
ครับ
ให้ส่งเป็นพลังงานดีกว่า
อ่าอันนี้อันนี้คือประโยชน์อะช่วยโลก
ครับ แปลงพลังงาน
มูลค่า
ดี
ได้
ทางโลกถือว่าสูง
กว่า หรือว่าน้องๆที่ดูอยู่ใครที่อยู่ทางบ้านส่งไปชิงโชคแต่จริงๆถ้าในการรณรงค์แคมเปญก็คือนี่แหละช่วยโลกร้อน
ครับผม
โอเคอ่ะต่อไปพลาสติกยืดได้
อ่าพลาสติก
ฟิล์มยืด
ครับ
ยืดครับครับ
อันนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง
ศูนย์จุดศูนย์สอง โอเค
พี่เติ๊ดขายได้ทั้งหมด ยี่สิบห้าจุดหกสี่
อ่าโอเคผมอ่าต่อไปตาจักริดครับ
ผมย้ำตรงนี้เลยว่าการแยกขยะเนี่ยคือเรื่องที่ผมถนัดมากๆเลยอย่างที่ทุกคนรู้ว่าตอนนี้คือผมทำสำนักพิมพ์ Avocado Book ก็จะต้องอ่านต้นฉบับเยอะมากนอกจากนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยก็ยังเป็นกรรมการประกวดเรื่องสั้นนะครับต้องมาตัดสินซึ่งทางผู้จัดเนี่ยนะครับเขาก็ส่งมาให้แบบเป็นปึกๆเลยทุกคนเป็นปึกแบบเยอะมากมันเป็นกระดาษที่เขาพิมพ์มาแบบหน้าหลังเลยครับทุกคนเห็นไหมอ่าเพื่อเขาก็ประหยัดมาตั้งแต่แรกและหน้าหลังกระดาษที่เราเพิ่งใช้ไปแค่หน้าเดียวอ่ะอันเนี้ยเก็บไว้ก่อนนะผมจะยังไม่ทิ้งนะครับอย่างตัวเนี้ยเนื้อในเป็นกระดาษ เอ สี่ ธรรมดาแต่ว่าปกอ่ะเป็นกระดาษสีนะครับเราแยกเลยอันที่เป็นปกเนี่ยนะครับแยกไว้ต่างหากนะฮะแล้วเราก็จะได้เฉพาะกระดาษ เอ สี่ แบบนี้ครับทุกคน อันนี้เป็นกระดาษ เอ สี่ ขาวอันนี้เนี่ยเป็นกระดาษแบบสีเราใส่ไปด้วยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนไปถ่ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปแยกอีกทีนึง เป็น
ไม่เอาไปรีไซเคิลนะ
ที่ผมเลือกมาที่ผมเลือกมาคือใช้แล้วทั้งหน้าหลังครับ
โอ
อะไรที่ใช้แค่หน้าเดียวผมเก็บไว้ใช้ก่อนกระดาษเนี่ยเป็นสีขาวที่ใช้ทั้งสองด้านแล้วก็จะมีปกเป็นสีนี้ผมแยกออกมาเพราะมันเป็นกระดาษคนละอย่าง
้ อุ้ยทอมนี่มีความรู้จริงนะเนี่ย มีความรู้จริง
นี่อันนี้
อ่ะ ชั่งเลยครับ
อันนี้ใช้แล้วทั้งสองด้านครับ
อันนี้โลเท่าไหร่นะครับ
อันนี้โลสองบาทครับ
โลสองบาทโห
วิ่งหนักเนี่ย
นี่ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดครับหนึ่งเจ็ด
ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด
ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นี่โลละสองบาท
นี่โลละห้าบาทเลยครับเนี่ย
ขอตรวจหนะฮะขอตรวจหนะฮะ
ขาวดำจริงครับขาวดำจริงครับ
ตรวจตรวจก่อนตรวจก่อนนะฮะ
อ่าใช่ครับขาวดำจริงครับ
อุ้ยอันนี้ประมาณโลหนึ่ง
คือไม่มีการปริ้นสีปนเข้ามานะครับ
สองโล
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
สี่โล อุ้ยหกโลกว่าแล้ว
หุย
เฮ้ยไม่ใช่เอาไปชั่งด้วยเอาไปชั่งด้วย
เราไม่ได้มาเอาชนะ
ไม่ได้เอาชนะครับพี่เหว่งด้วยดี หกจุดสองหกครับ
หกโล หกจุดสองหกอุ้ยสามสิบกว่าบาท
อ่า
สามสิบเอ็ด
อืม
อันนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าขายได้แค่ไหนยังไงด้วยครับ
ตัวนี้เป็นพลาสติกประเภท พี อี ที นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นพลาสติกประเภท
ครับ
พี พี นะครับ
อ๋อ พี พี
พี พี นะครับตัวนี้เราซื้ออยู่ห้าบาทนะครับตัวนี้จริงๆก็หาคนรับซื้อค่อนข้างยากรีไซเคิลได้นะครับแต่หาคนรับซื้อค่อนข้างยากครับผมซื้อให้กิโลละบาท
ครับ
อันนี้คือเท่าไหร่นะครับ
อันนี้โลละห้าบาท
โลละห้าบาทครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด
ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด
ครับ
อันนี้ให้เท่าไหร่นะฮะ
จุดศูนย์เจ็ด
ผมซื้อโลละบาทแล้วกัน
ครับ
โอเค
ไม่หนักเลยครับเนี่ย
<laughs> พี่วางก่อนจีพี่วางพี่วางพี่
ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเท่า
โอเค
ไม่อยากเท่ากันเลยอ่านี่อ่ะ
กัน เออรวมกัน
หอยทองอันนี้หกตังค์ได้เลยครับ
ขออ่าโอเค
หกตังค์หกตังค์ศูนย์จุดศูนย์สาม สุดท้ายนะครับเชิญชวนทุกคนนะครับส่งซองทาโร่แบบไหนก็ได้นะครับมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆกับแคมเปญทาโร่รักโลกโชคเด้งที่เรากำลังสร้างมูลค่าเพิ่มแบบไหลเด้งแบบนี้
เด้งแรกนะครับลดขยะให้หายวับไปจากโลกนี้ครับเด้งที่สองทดแทนการใช้พลังงานจากถ่านหินที่ก่อให้เกิดมลภาวะครับเด้งสามเป็นอีกแรงช่วยโลกของเราและตัวเราได้ใช้ชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมดีๆนั่นเอง
อ่านอกจากนี้นะครับอยากจะฝากทุกคนเนี่ยมาร่วมรีไซเคิลลดขยะฝังกลบไปด้วยกันครับเพื่อลดปัญหามลพิษด้านต่างๆพร้อมสร้างประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปด้วยครับผมจะเริ่มจากตัวเองก่อนครับ ผมจะเริ่มแยกขยะครับ
ครับ
และในวันนี้นะคะ เทพนักแยกขยะก็คือพี่ทองค่ะ
เย้
เทพสองคนธรรมดาหนึ่งคนคนธรรมดาที่พร้อมจะเป็นเทพในวันต่อมานะครับ
อ่า
ครับ
แล้วก็มีเทพของเทพคือคุณกี้วันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยนะครับ
ครับ
ผมมีคำถามผม
ครับ
ถามเรื่องอะไรอีกอะ
เกิดความสงสัยคือการที่เราแยกขยะแบบนี้ครับคุณกี้ครับมันแยกยากมากเลยมันแยกเยอะไปหมดเลยอะครับมันเพื่อ
คือถังแค่นี้ไม่พอนะ
อันนี้เรากำลังพูดว่ามันเพื่อการเอาไปขายหรือว่าเพื่อการรีไซเคิลที่ถูกต้องจริงๆเราต้องแยกแบบที่คุณกี้บอกตะกี้เลยป่ะ
จริงๆการแยกเลเวลนี้มันก็ทำให้เรียกว่าเราเกิดความคุ้นชินนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นพฤติกรรมจะเห็นว่าขยะเกือบทุกประเภทเกือบจะสามารถรีไซเคิลได้หรือแม้แต่รีไซเคิลไม่ได้เนี่ยก็เรียกว่าเปลี่ยนเป็นตัวขยะพลังงานได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการแยกขยะแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะช่วยลดทำให้ตัวขยะฝังกลบเนี่ยเข้าใกล้ตัวเลขที่เป็นศูนย์ได้ครับ
ครับ
โอเคสมมตินะครับคุณกี้สมมติว่าถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่จริงๆแบบผมหรือว่าน่ามีคนดูหลายคน
ครับ
อาจจะยังไม่เคยแยกเลยเราอยากจะเริ่มต้นนะครับแต่ว่ามาดูคลิปนี้แล้วรู้สึกท้อเลยเราจะเริ่มต้นแบบเอาแบบอย่างน้อยที่สุดเนี่ยหรือประมาณนี้ยอดเยี่ยมไหมครับแบบนี้ยอดเยี่ยมไหมฮะสี่ถังเริ่มต้น
อย่างนี้ก็ได้ครับอย่างนี้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการแยกขยะที่ที่ถูกต้องแล้ว
ครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่แยกเลยแล้วเราทิ้งอยู่ในถังเดียวกันเนี่ยแน่นอนว่าอย่างขยะรีไซเคิลถ้ามันปนเปื้อนหรือว่ามันสกปรกเนี่ยมันก็จะต้องการพลังงานในการรีไซเคิลที่เยอะขึ้นนะ
ครับขยะอันตรายนี่เรารู้อยู่แล้วขยะเปียกนี่เรารู้อยู่แล้วรีไซเคิลกับขยะทั่วไปนั่นเราสามารถตีความแบบนี้ได้ไหมครับว่าขยะทั่วไปก็คือขยะที่มันรีไซเคิลไม่ได้นั่นแหละ
ใช่ครับหรือเราหาผู้ผู้รับซื้อไม่ได้นะครับอ่า
อ่าก็คืออันที่ขายไปเป็นพลังงาน
อย่างเช่นซองวิบวับ
ถูก
เป็นขยะทั่วไป
ใช่ครับก็ก็ผมเสริมอย่างนี้นะครับว่าตัวซองวิบวับเนี่ยตอนนี้ในไทยก็เริ่มมีแล้วเริ่มมีการเปลี่ยนเป็นตัวการรีไซเคิลแล้วนะครับก็แนวโน้มการรีไซเคิลของ ของขยะทั่วไปเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆในทุกตัวครับ
เอาวิบวับเริ่มรับแล้วแปลว่าแปลว่าแบบนี้ควรจะอยู่ในถังรีไซเคิล
เริ่มเข้านี้แล้ว ครับลงอันนี้ได้
ใช่ใช่คือแต่ท่านต้องเช็คนะครับว่ามีผู้ซื้อในเขตพื้นที่ของท่านไหมตอนนี้มีมีบางบริษัทเริ่มรับแล้ว
โอเคเอาเป็นเป็นความรู้แล้วกันถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีการซื้อเป็นองค์กรเนาะก็ติดต่อที่คุณกี้ได้
ครับ
ก็สามารถเข้าไปติดตามคุณกี้ได้ที่เพจ Wake Up Waste
ใช่ครับ
ขอบคุณคุณกี้และขอบคุณทุกคนที่รับความรู้อย่างนี้อย่างเต็มอิ่ม
แล้วขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วฮะอย่างนะฮะ
พบกันใหม่ เทปหน้าตามเวลาในประเทศไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา